สวัสดีค่ะ วันนี้เรามียำทะเล นานาพาคุยมาแล้ว มานะคะ วันนี้เรามากินยำยำกันยำยำยำซีฟู้ดอ่าจริงๆแล้วอ่ะคือคลิปที่ทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วคือเพิ่งเริ่มทำนะคะ เพิ่งเริ่มทำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งจริงๆแล้วต้องบอกต้องบอกตั้งแต่เริ่มทำแล้วค่ะว่าเป็นคลิปแรกเพิ่งเริ่มทำฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อะไรประมาณนี้แล้วลืมต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะอ่าคือถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดอะไรอย่างเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็คือถ้ามีอะไรติชมได้บอกได้นะคะ เดี๋ยวจะได้ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย จะได้มีกำลังแรงใจทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ <coughs> ใช้ซ้อนซ่อมไม่สะใจอืมอร่อยอืมอร่อยมากเลยอืมอร่อย ก็นานาพามาคุยนานาเพจฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะฝากเพื่อนๆน้องๆทุกคนช่วยเป็นกำลังใจ มีอะไรก็คือมาติชมมาพูดคุยกันได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่ากัน ร่วมพูดคุย feedback มาได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร รับฟังได้ จะได้ไปแก้ไข อืม Ladies คลิปนี้มือล้วนๆ มันไม่อร่อยช้อนส้อมอืมอร่อยมากเลย จะเรียก ป้าว่าป้า ป้านางก็ได้ค่ะชื่อนาง ชื่อนางแต่ตั้งชื่อเพจว่านานาเพจ Na Na Channel คือไม่รู้จะตั้งว่าอะไร เพื่อน ที่นี่เพื่อนคนออสเตรเลีย เขา เรียกยาก บางคนก็เรียกเน่งเน่นเน่งอะไรไม่รู้ ก็เลยตั้งอะไรที่มันแบบว่า ให้เขาเรียกง่ายๆ จะได้ไม่ สับสนที่ตอนเรียก คือพอเราเราหันเขาเรียกเรา เราไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร เรียกใครอะไรเงี้ย อืมอร่อย เขาเรียกป้า ชื่อนางใช่ปะ ภาษาภาษาเราคือนาง เขาไม่เรียกนางสำเนียงเขาไม่ออกว่านางเหมือนบ้านเราไง เน่งเน่นนินอะไรสักอย่าง เลย ตั้งชื่อตั้งตั้งชื่อเพจว่า นานา เพื่อง่ายกับเพื่อนที่นี่เวลาเขาเรียก อะไรเงี้ยแต่เขาก็เรียกเขาเรียกเรียกนางปกติ เรียกชื่อนะ แต่เรียกเพจเขาจะเรียกง่ายกว่า คือนานา อืม อร่อย อร่อยมากเลยกุ้ง อร่อย วันนี้วันเสาร์ บ่ายสามโมงแล้วค่ะเพิ่งจะได้กิน วันนี้ยุ่งมากเลย ไปบ้านแม่แฟนเพิ่งกลับมา ทุกวันเสาร์ แฟนจะต้องไปเยี่ยม แม่เขาที่บ้าน อยู่ไม่ไกลกันหรอกอยู่ขับรถไปสิบห้านาทีก็ถึงละ เรายุ่งด้วยทำนู่นทำนี่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลย เผื่อจะได้ กินหรือว่าอะไรเงี้ย ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็น ไม่ได้กัน จะได้ไม่เปลืองเนาะ <laughs> อืม ก็ คลิปนี้นะคะ คลิปฝากเนื้อฝากตัว มีอะไรมาร่วมพูดคุยกันนะคะมาแชร์กัน มาแบ่งปันกัน มีความคิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจะได้ปรับปรุง เดี๋ยวป้าจะได้ปรับปรุงเพจของป้าให้มันดีขึ้น ใครจะเรียกป้าเรียกยายเรียกกันเรียกได้ตามสบายเลยค่ะไม่ว่ากัน สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ ถ้าหิวมากๆมันจะกินได้น้อยเนาะว่าไหมดีเนาะจะได้ผอม ยิ่งอยากผอมอยู่ หรือเปล่านะ ไว้วันหน้าค่อยคุยกันใหม่นะคะวันนี้แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ